ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะ มาแนะนำแนะนำวิธีการกรีด กาบยอดมะพร้าว เพื่อทำเป็นมะพร้าวบอนไซนะ เครื่องมือที่จะใช้เครื่องมือที่จะใช้ทำก็มีนี่นะ มีดใบเล็กๆนะ ลักษณะเป็นแบบนี้จะดีที่สุดนะ แล้วก็คม สองไอ้ส่วนกับจับนะ จับกาบ กาบมะพร้าวเวลาเรากรีด นะ กันยอดหัก ประมาณนี้นะ ตัวนี้ก็เป็นเป็นแหนบธรรมดาเรานี่นะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะ ขั้นแรกเรามากรีดกรีดตรงนี้นะ ตรงนี้มันจะเป็นลักษณะของกาบ ยอดเป็นแหว่งๆลงมา เราเริ่มจากตรงนี้ก่อน ครับนี่กรีดเลยนะ เสร็จแล้วก็กรีดไล่ลงมาเลย นี่นะ กรีดเลย จะใช้ตัวนี้จับนะ จับแล้วดึง จับแล้วดึงมาแล้วค่อยกรีดนะอย่างเงี้ย สังเกตมาเนี่ยค่อยจับนะ จับแล้วก็กรีด กันยอดมันช้ำนะ ค่อยๆกรีดแล้วก็ดึง ค่อยๆกรีดแล้วก็ดึง ครับฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะ นี่นะ มองเห็นไหม เนี่ยกรีดลงมา แบบนี้ยอดมะพร้าวมันจะไม่ช้ำนะเนี่ย มาเรื่อยๆ กรีดลงไปลึกๆหน่อยนะ มือต้องเบาๆ ใจเย็นๆ เดี๋ยวยอดหักนะ เนี่ยแล้วก็กรีดลงมาเลย เนี่ยนะกรีดลงมาเนี้ย ตรงนี้ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน กรีดลงมาเลย นะ เราใช้แหนบจับเลยนะจับไว้ เวลากรีดต้องค่อยๆนะ เนี่ยมันจะต้องสวยงามด้วยครับเนี่ยกรีดแล้วค่อยๆแงะลงมา นี่ก็เหมือนกันค่อยๆแงะลงมา ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะ กรีดลงมาเลย เนี่ยกรีดลงมาเลย ครับมันก็จะเป็นลักษณะนี้ เพราะเวลายอดมัน ยาวขึ้นมาหรือ หรือแทงยอดขึ้นมาจะได้สะดวก ไม่มีอะไรมาบังคับมันนะเพราะว่าตัวนี้จะเป็นตัวบังคับให้ยอดไม่ ไม่ไม่ให้เจริญเติบโตขึ้นมา มาเร็วเท่าที่ควร อันนี้เราทำแบบนี้เหมือนกับว่าเราเราเร่งมันนะ เร่งโดยทางอ้อมคือ ให้มันงอกขึ้นมา เร็วกว่าปกตินะ นี่นะ พอเรากรีดแล้วมันจะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ย เขาเรียกกรีดกาบ กรีดกาบยอดมะพร้าว เพื่อให้ยอดเจริญงอกงามเร็ว เนี่ย เราเริ่มกรีดจากข้างล่างเลยนะนี่ก็เหมือนกัน สังเกตไหมฮะเนี่ย กรีดลงลึกๆเลย เนี่ย เนี่ย กรีดลงลึกเลย นี่ไม่เกินไม่ไม่เกินอาทิตย์นะฮะเดี๋ยวเราค่อยมาดูทีนึงว่า เป็นยังไง ให้ความเปลี่ยนแปลงของของของ ยอดมะพร้าวยอดนี้มันจะเป็นยังไง เนี่ยกรีดลงเลย เนี่ย เนี่ย เนี่ยก็เจริญงอกงามเร็วนะ เนี่ย ใช่ไหม เนี่ย ครับตรงตรงนี้เราก็กรีดนะฮะตรงนี้กรีดเหมือนกัน ปึ๊บเนี่ยลงมานี่เลย ตรงนี้ก็กรีดเหมือนกัน เนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นใบนะออกมาแล้วแต่ไม่ใช่ใบจริงนะฮะ เหมือนใบเลี้ยงใบอะไรเงี้ย เนี่ย เนี่ยแล้วก็ดึงตรงนี้นิดนึง เนี่ย เห็นไหม เนี่ย แค่นี้ไม่ยาก เดี๋ยวเราก็มาดูกันว่าเป็นยังไง อ่า เนี่ยครับ เดี๋ยวกรีดหน่อย เนี่ย ครับเนี่ยแค่นี้นะ ครับ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะ ยังไงก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วย เพราะจะได้มีสิ่งดีๆมาให้พวกเราได้ดูกันอีก ต้นก็จะออกมาสวยงามเหมือนต้นนี้นะ นี่นะ ต้นนี้สวยงามเลยเนี่ยต้นเนี้ยต้นเนี้ย สวยงาม ครับ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะฮะสวัสดีครับ